คือคอลเลคชันกล่องคือน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูหน้าตาข้างใน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่อง Homey Aholic นะคะ วันนี้ก็จะ ไปไปรษณีย์นะคะ เพื่อไปเอาของที่มารีวิวนะครับ เพราะว่ามีคนใจดีส่งของกินมาให้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่ไปรษณีย์กันเลยนะครับ คนครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าตอนถึงที่ไปรษณีย์แล้วใช่ไหมครับ คือตอนที่จะเข้าไปในข้างในแล้วก็หา พี่พนักงานในไปรษณีย์อ่ะ คือ ข้างหน้ามันจะมีป้ายบอกว่าห้ามนำกล้องนำโทรศัพท์นำอย่างอื่นเข้าไปถ่ายในส่วนของพนักงานแล้วก็ทุกคนในที่ไปรษณีย์เลย คือเขาห้ามจริงๆ ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถถ่ายในที่ไปรษณีย์ได้ แต่ว่าภายในข้างนอก บางส่วนก็ถ่ายได้ แต่ว่าในข้างในคือต้องขอโทษจริงๆที่ไม่สามารถถ่ายในข้างในนั้นได้จริงๆนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เย้ พอดีได้ของมาแล้วนะคะ จากที่พี่เขาส่งของมาให้รีวิวนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะข้างในดูเลยเนาะว่า เราจะรีวิวอะไรดีในของ ก็กำลังจะแกะตามเลยนะครับ ว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง ตึบตึบตึบ นี่คือ กล่องคอลเลคชันน่ารักมากเลยนะครับ นี่ได้ของมาแล้วนะครับ ที่ ก็เดี๋ยวเรา ลองแกะดูเนาะหน้าเค้กว่าเป็นเค้กอะไรบ้าง คือคอลเลคชันกล่องคือน่ารักมากนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูหน้าตาข้างในว่าหน้าของเค้กมันจะเป็นยังไงนะครับ แตนแตนโอ้ น่ากินมากเลย นี่คือเค้กกล้วยหอมนะครับ แต่ไส้ที่ได้มานี้น่าจะเป็น ไส้ ลูกเกดนะครับ นี่หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ คือหน้าตาของ คือกล่องคอลเลคชันนะคือสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ เค้ก คือได้เค้กมาแล้วคือเขาห่อ ห่อเขาเรียกว่าอะไรอะกระดาษฟอยล์ปะหรือโฟลออนไลน์อะไรอะไม่แน่ใจถุงห่ออะคือเขาแบบ ห่อมาสวยมากเลยนะครับแล้วก็คือ คือจุดพีคเลยอะคือ คือไส้อะทุกคนคือไส้เยอะมากคือไส้ได้เยอะ แล้วก็คือเนื้อเนื้อแน่นเนื้อนุ่มนะครับแล้วก็ คือ คือห่อมาอย่างดีอะครับคือ คือถ้าใครได้กินไปอะคือ ต้องอร่อยอะ เค้กกล้วยหอมก็จะมีสามรสชาตินะครับก็จะมี อัลมอนด์ช็อกชิพลูกเกดแล้วก็ แล้วก็แบบไม่มีไส้นะคะแบบแบบไม่มีไส้ก็คือแบบว่าไม่ได้ใส่หน้าครับหน้าตาแบบว่าไส้อย่างเงี้ยคือจะเป็นเค้กกล้วยหอมแบบ แบบไม่มีหน้าเลยอะครับ ถ้าใครสนใจเค้กกล้วยหอมนะคะก็ สามารถสั่ง สั่งเค้กกล้วยหอมได้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วก็ขึ้น คิว อาร์ code คิว อาร์ code เพื่อให้ลูกค้าแล้วก็ทุกคน ไปแอดแล้วก็สั่งเค้กกล้วยหอมกับ ทางเบอร์นี้ได้เลยกับพี่เขาเลยนะครับถ้าเกิดเราโทรโทรไปเบอร์นี้ก็ ถ้าเกิดเขารับก็บอกเขาว่าสั่งเค้กกล้วยหอมครับแล้วก็ คุยกับพี่เขาได้เลยนะครับว่าเราอยากกินเค้กกล้วยหอมรสไหนไส้ไหนอะไรเงี้ยครับ
Okay.
ถ้าใครอยากสั่งนะครับ แล้วก็ให้ส่งตามต่างจังหวัดแล้วก็ที่อื่นก็ ค่าส่งไปรษณีย์ Ems หกสิบ บาทนะครับถ้า ลงทะเบียนค่าลงทะเบียน สี่สิบ บาทแล้วก็ถ้าเกิดไกลไกลจากที่บ้านก็ แปดสิบ บาทนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆในคลิปด้วยนะครับ หรืออยากหรือถ้าคลิปต่อไปอยากให้ อยากให้ผมไปทำอะไรก็อย่าลืมเม้นใต้คลิปได้เลยนะครับว่าอยากให้ผมทำอะไร แล้วเดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูวันว่าจะทำ challenge อะไรต่อไป ส่วนตอนนี้คือขอลาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย